โทรไปคุยกับปู่แล้วว่าปู่สิคัดเน้นเป็นตัวใดเนาะรอบสุดท้าย เพราะว่าตอนแรกปู่ก็เน้นมาแล้ว 98 นะคะ แต่ว่ารอบสุดท้ายมันมี 83 กับ 98 นะคะ ที่ปู่ว่าสิฟันให้นะคะ ปรากฏว่าบ่ได้ลงคลิปให้เอฟซีกะ เพราะว่าปู่กะคุยกับปู่จนเที่ยงแล้วนะคะ ลงไปทุกคนก็คงสิหาซื้อกันบ่ได้เนาะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ อย่างน้อยเลขวิ่งที่ปู่ลงให้ก็ยังมา เอฟซีก็ค่อนข้างสิติดตามเลขวิ่งของปู่หลายนะคะ ก็มาเบิ่งนำกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งนำกันเด้อ บาดนี้ งวดวันที่ 1 ธันวาคมเนาะ 2567 นี้นะคะ จะเป็นตัวใดสิถืกใจคุณพ่อคุณแม่บ่นะคะ มื้อนี้อัปเดตคลิปแนวทางให้ทุกคนได้รับเบิ่งรับชมนำกันนะคะ ถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ มาดูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงค่ะ เปิดไลน์ปู่ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวหาก่อนเด้อค่ะเด้อ ใจเย็นๆ อยู่เป็นกำลังแรงใจให้ 8 นาทีคือเก่า ปู่ให้มาหกคู่หกหางคือเก่านะคะ หกคู่ เหมือนเดิม ปู่ 594 วันที่ 1 ธันวา อ่ะ รอบนี้สัญจร สัญจรก็ซ่างนะคะ สัญจรเราก็ไม่หวั่นเนาะ เพราะว่าหยัง เฮ็ดไปตามสูตร เลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวเขียนแล้วจั่งแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ เลขวิ่งคือ 9 กับ 0 เลขวิ่งคือ 9 กับ 0 จับคู่บัดนี้ จับคู่ จะมี จับคู่ 91 92 99 95 50 40 มื้อนี้คือวันที่ มื้อนี้วันที่ 24 นะคะ 24 เนาะ วันนี้วันที่ 24 ลงวันที่ 24 แคปหน้าจอค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ชัดเจนนะคะ แนวทางตัวเลขของปู่ 594 ล่างอย่างเดียวนะคะ มีวิ่งนะคะ 9 กับ 0 นะคะ 91 92 99 95 50 40 ปู่ว่าสัญจรกะบ่หวั่นนะคะ รอบที่แล้วนะ บ่แม่นว่าแนวทางปู่บ่เข้า เข้าค่ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่บ่ได้ส่งมาให้ ปู่ว่า เพราะว่ามันติดอยู่ เว้าง่ายๆ ปู่มัก 83 กับ 98 ปรากฏว่าปู่เน้นลงคลิปให้ทุกคนแล้วคือ 98 ปู่ก็เลยบ่เน้นอีก ย้านว่ามันหลายโตนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าเฉพาะเลขวิ่งซ้ำเนาะ รอบที่แล้วเข้าวิ่ง 8 ล่างอยู่ค่ะ รอบนี้ถ้าทุกคนบ่มักที่ปู่จับคู่ให้ก็คือเอาเลขวิ่งไปพิจารณานะคะ วิ่ง 9 กับ 0 นะคะ ล่างนะคะเนาะ วิ่ง 9 กับ 0 ล่าง นะคะ นี่มาเบิ่งตัวเน้นเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งตัวเน้นนำกันเนาะ เน้นฟันมาสามคู่สามหางนะคะ เน้นไปที่ 92 99 95 แคปหน้าจอค่ะ 92 99 95 มื้อนี้วันที่ 24 เด้อคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอนะคะ เอาไปไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่แน่ๆ ล่ะปู่ฟัน 9 ละเลขวิ่งนะคะ ผู้ใดมักสายวิ่ง วิ่ง 9 ได้เลย รอบที่แล้วนะคะ เข้าวิ่ง 8 ถ้าบ่มักที่ปู่จับคู่ให้ เอา 9 เอา 0 ไปจับคู่เองนะคะ หรือว่าไปเบิ่งใส่เปรียบเทียบหลายๆ สำนักเองนะคะ พิจารณาดูของปู่ 594 นะคะ ก็คือจะมีเลขแค่หกคู่ละ แต่ละงวดบ่เกินนี้ดอกนะคะ เดี๋ยวถ้าปู่มีเพิ่มเติมจั่งใด หรือว่าฟันมาโค้งสุดท้ายในมื้อก่อนหวยออกหนึ่งมื้อ หรือว่าเช้ามื้อเลขออก ฉบับสิมาอัปเดตให้ใหม่เนาะ อันนี้คือปู่ว่าไปหาลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ ในหกคู่นี้นะคะ แต่ว่าโตที่ว่าคำนวณมาแล้วสูตรมันเด่นนะคะ ก็คือ 92 99 แล้วก็ 95 แต่ว่าถ้าถามว่าฉบามักตัวใด มัก 91 พู้นเด้บาดนะคะ มัก 91 เด้ ติดอยู่เด้อนี่ ติดเลขแม่เกสรอยู่ค่ะนี่ 40 ชนกันแล้ว ชนกันกับในสี่ชุด สี่ชุดที่ฉบาลงเนาะ ของสี่ชุดนั่นของแม่เกสรมาหกงวด หลายคนถามว่า เอาฉบา แนวทางของแม่เกสรนั่น หลักหน่วยที่ลงให้คือ 1 กับ 3 แล้วพอมาจับคู่สี่คู่ คือเป็นคนละโตนะคะ ถ้าผู้ใดฟังคลิปฉบาจนจบคลิปเนาะ ฉบาก็ได้เว้าอยู่แล้ว ก่อนสิลงคลิป ก่อนสิเขียนแนวทางตัวเลขให้นะคะ ตั้งแต่ต้นคลิป ก็ได้บอกอยู่ว่ามันคนละสูตรกัน สำหรับสูตรจับคู่สี่คู่นี่โตตรงนะคะ สี่คู่ตัวตรงล่างของแม่เกสรนั่นนะคะ มันเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้เข้ามาหกงวด ฉบาก็แจ้งชัดเจน แต่ว่าก็ไปอ่านเห็นสองสามคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า เอา เลขสี่โตนี่กับหลักหน่วยที่ลงให้คือบ่คือกัน นั่นล่ะค่ะ แสดงว่าคนบ่ฟังคลิปนะคะ เลื่อนผ่านคลิปเอาแต่ตัวเลข บ่ฟังแล้วก็มาคอมเมนต์เลยนะคะเนาะ หยุดฟังคลิปให้จบสักนิดนะคะ ก็สิเข้าใจ เพราะว่าฉบาแจ้งรายละเอียดทุกคลิปแน่นอนนะคะ ผู้ใดเบิ่งจนจบ เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ บ่เลื่อนเอาแต่ตัวเลขแนวทาง เข้าใจแน่นอนนะคะเนาะ เพราะว่าสูตรที่ฉบาลงให้ หลัก 10 ยังไม่มาเลย ที่ฉบาเคยลงปกติทุกงวดนะคะ เฮาปล่อยหลักหน่วยก่อน เพราะว่าหลักหน่วยมันเข้า หลัก 10 มันหลุดนะคะ ฉบายังบ่ทันได้ปล่อยให้ทุกคนนะคะ มันคนละสูตรกันนะคะ ต้องทำความเข้าใจนำนะคะ เป็นหยังฉบาคือเอาสูตรนั้นมาปล่อยนะคะ แนวทางมันหน่อยคู่หน่อยหางนะคะ ก็เลยอยากเอามาปล่อยให้ได้รับเบิ่งรับชม เอาเป็นว่าผู้ใดมักก็จั่งซื้อ บ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะ เข้าใจตามนี้เด้อค่ะเด้อ แจ้งอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ